ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ใครจะแน่กว่ากันไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่างานนี้ฟันธงแจ๋วกินขาดค่ะคุณผู้ชม ก็ดูลีลาการเต้นของสาวอ้ำสิคะ เซ็กซี่สักขนาดนี้
เราทำได้แต่เหนื่อยมากอ้ำเหนื่อยจริงๆอ้ำเหนื่อยจริงๆ
อ่ะอ้ำเหนื่อยอ้ำเหนื่อย แต่เมื่อกี้ก็เห็นท่าเต้นอินเดียระบำอินเดียก็พริ้วนะ
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะเพิ่งเรียนไปชั่วโมงเดียว
หรอ
ยากเหนื่อย
นี่ขนาดเพิ่งเรียนมาชั่วโมงเดียว ยังพริ้วได้ขนาดนี้เลยนะอ้ำ
เห็นแล้วก็ดีครับก็เต้นกันเก่งครับ ไม่อยากเชื่อว่าซ้อมแค่วันเดียว
อืมเคิบเคิบ
professional เป็นยังกับแบบ ยังกับออกมาจากบอลิวูดยังไงไม่รู้ฮะ
นี่
พี่อ้ำซ้อมน้อยกว่าหนูอีก
อ๋อเหรอ
ใช่ ใช่ซ้อมน้อยกว่าหนูแล้วหนูมาซ้อมก่อนหนูยังซ้อมก่อนหนูยังแบบ
อืม
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
อ่ะ เห็นเบื้องหน้าสาวอ้ำเขายักย้ายใส่สะโพกซะมั่นใจขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วเขาก็มีเรื่องกังวลใจอยู่ด้วยล่ะค่ะ
ความอ้วนค่ะความอ้วนค่ะน้องไลท์น้องอย่าเรียกน้องไลท์นะตรงนี้เซลูไลท์เซลูไลท์
น้องรูน้องอ๋อ เซลลูไลท์อ๋อกังวลน้องไลท์ก็ไม่เห็นมีนะคะพี่อ้ำ
น้องไลท์ ก็กลัวค่ะหน่อยตลอด
เหรอ มาแข่งกับจอยไหมคะงั้น
พี่คงชิดซ้ายอะค่ะพี่คงชิดซ้ายอะค่ะ
และวันนี้หนุ่มที่น่าอิจฉาที่สุด ก็คือหนุ่มอูและหนุ่มเป้ค่ะคุณผู้ชม
เด็กฉากนี้ก็ต้องมีเต้นเย้ายวนยั่วยวนพี่อูด้วย
อ่า <laughs> จริงๆกับพี่อูไม่อายเพราะเราเจอมานานแล้ว
อ่าเอ๊ะหรือว่าพี่อูเขาไม่มีความรู้สึกอะไรคะนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
ผมอึ้งสุดอะคือท่าอะไรรู้ป่ะครับ
ท่าอะไรฮะ
ที่น้องมายั่วผม <laughs> น้องก็เอาก้นมา <laughs> เฮ้ย
ไอ้เฮ้ยนี่
อ้ำบอกว่าอ้ำบอกหนูก็อาย <laughs> นี่คือตกใจจริงๆเหรอ
เนี่ย อ๋อเหรออุ้ยแล้วถ้าจอยไปเต้นอย่างนั้นตกใจไหม
พี่คงว่าตกซ่วมไปเลย
ต้องไปนั่งตักน้องเป้ด้วยอ่ะ
อ่า อ๋อหลายหลายคงอิจฉานะ
อิจฉา
อิจฉาตาร้อนอย่างเลยโดยเฉพาะจอยอ่ะ
พาวเลยเนี่ยไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
อันนั้นไม่ได้ตั้งใจนะคะน่ะ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจโอเค
อันนั้นบังเอิญค่ะ
ยอมยอมงั้นยอมโอ้
ฉากเมื่อกี้ต้องทำหน้านิ่งนะครับต้องทำหน้าแบบรำคาญแจ๋วนี่เป็นอะไรอีกแล้ว
โอ้
แต่ว่า
โอ้
ก็ยากเหมือนกันครับอือฮึ
ใช่ไหมแล้วมีแบบลงไปนั่งตรงนั่งตักด้วยนะสั่นไหม
ครับ ไม่สั่นครับ
เหรอ
นิ่งครับ
ทำไมถึงนิ่ง
ก็หลายฉากแล้ว
พี่อ้ำเซ็กซี่ไหม
นี่ไง
อ่า
เมื่อกี้คุยกันนอกรอบ เมื่อกี้คุยกันนอกรอบแล้วว่าอย่าถามคำถามนี้นะครับ
อ๋อ
คือต้องให้ไปดูกันเองครับ
ทำไมกลัวอะไรเหรอ
กลัวอะไรฮะ
กลัวตอบคำถามว่าพี่อ้ำเซ็กซี่แล้วกลัวใครจะว่าอะไรยังไงหรือเปล่า อันเดีย
แข่งมือใหม่
เพราะเมื่อกี้นอกรอบบอกว่าอ้าวแล้วถ้าตอบไปแล้วก้อยจะว่ายังไงล่ะเออ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เอาผมแล้วไง
แหม่เพราะรักหลอกจึงหยอกเล่นนะจ๊ะเป้ แต่เอ๊ะ เหตุการณ์ลักษณะแบบตะกี้เนี้ยมันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะ ถ้ามีฟันศอกอีกเนี่ยใช้เลย
นี่ไง
อ่า
เมื่อกี้คุยกันนอกรอบ เมื่อกี้คุยกันนอกรอบแล้วว่าอย่าถามคำถามนี้นะครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ